สวัสดีครับ ญาติธรรมสนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ไม่ใช่วันนี้สิ วันที่ 29 เมื่อคืนวันที่ 29 ละ วันที่ 29 ที่ผ่านมานะครับ ผมได้ทำพิธีขอขมากรรมพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แล้วก็พ่อปู่แม่ย่านะครับ แล้วก็ล่วงเลยมาจนถึงเที่ยงคืน ก็คือทำตั้งแต่ 4 ทุ่มแล้วล่ะ 4 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน คือระหว่างช่วงเที่ยงคืนเนี่ย ช่วงจะเข้าสู่วันใหม่ คือวันที่ 20 เนาะ เที่ยงคืน ผมก็ได้สวดมนต์เมื่อสักครู่นี้เสร็จแล้วนะครับ ก็เลยมาถ่ายหน่อย ขอถ่ายหน่อยนะครับ นี่ฮะ <coughs> เครื่องที่ผมได้จุดธูปเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมๆ กันเลยนะครับ ประมาณนี้ ธูปหมดแล้ว แต่เทียนยังไม่ดับนะครับ เทียนยังไม่ดับ สาธุ สาธุเอาเด้อนะครับ พ่อปู่แม่ย่าที่อยู่ตรงนี้แหละครับ ทีนี้ตัวเลขเนาะ ขออนุญาตหยิบเทียนมาอยู่ใกล้ๆ เพื่อจะให้เห็นแสงสว่าง ไม่ใช่เห็นแสงธรรมนะ เห็นแสงเทียนก็ดี เห็นแสงเทียน เห็นแสงเทียนอะไร แสงเทียนที่เลขธูปจุดนะครับ จุดได้ก็คือ 059 059 นะครับ เนาะ น่าจะชัดอยู่เนาะ 059 ครับ นี่ 059 ชัดไหมครับ 059 ลองเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ ลองดูฮะ เพิ่งสวดมนต์เสร็จนะครับ แล้วก็เลยเดินเข้าไปในบ้าน แล้วก็หยิบกล้องมาถ่าย มาให้เห็นตัวเลขก่อน หลายท่านหลายคนนะครับ ก็คงจะได้ทำเป็นพิธีที่อยู่ที่บ้านเองนะครับ ถ้าใครที่มีองค์พ่อปู่แม่ย่า นับถือพ่อปู่แม่ย่า แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระรัตนตรัยอะไรก็แล้วแต่ มีเยอะอยู่นะฮะในบ้าน แต่ว่าเอามานิดเดียวพอนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้จนถึงรุ่งเช้าค่อยเก็บนะครับ ไม่หายแน่นอน ถือว่าหายก็ไม่เป็นไรนะครับ ใครอยากขโมยก็ขโมยเข้าไป นะ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม เอาตัวเลขเนี่ย ตามนี้แหละครับ ตัวเลข โอเคนะ สวัสดีครับผม สาธุ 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 ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอมีโชคทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ